เคยไหมครับที่กำลังทำงานอยู่ดีๆนะครับแล้วโปรแกรมมันดันค้างซะอย่างนั้นนะครับคลิกอะไรก็ไม่ได้รอแล้วก็ไม่หายนะครับผมปัญหาแอปพลิเคชันไม่ตอบสนองเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดสุดๆเลยนะครับผม มันขัดขวางการทำงานของเราให้เสียเวลานะครับแถมบางทียังทำให้ข้อมูลที่เราทำอยู่เนี่ยหายไปด้วยนะครับแต่ไม่ต้องกังวลครับเพราะในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีเด็ดๆที่ช่วยให้เพื่อนๆสามารถบังคับปิดแอปพลิเคชันที่ค้างแบบ นี้นะครับผมอย่างง่ายดายเลยนะครับเพื่อนๆสามารถกลับไปทำงานต่อได้โดยที่ไม่ต้อง restart เครื่องให้เสียเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการที่ basic ที่เราคุ้นเคยกันนะครับแล้วก็ยังมีวิธีการที่ใช้ Command Prompt รวมถึง PowerShell ในเนื้อหาคลิปอยู่ที่ด้านล่างด้วยนะครับผม ส่วนรายละเอียดและวิธีการทำเป็นอย่างไรบ้างเราไปดูกันในคลิปได้เลยครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับโอเคครับวันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการปิดแอปพลิเคชันที่ไม่ตอบสนองบน Windows แบบง่ายๆนะครับที่เพื่อนๆทำตามได้ทันทีนะครับวิธีแรกนะครับการใช้ Task Manager นะครับเป็นวิธีที่ ง่ายและเป็นที่นิยมมากที่สุดแล้วนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆกดปุ่ม Shift อ่า Control Shift แล้วก็ อี เอส ซี พร้อมกันนะครับผม Control Shift อี เอส ซี นะครับมันจะขึ้น Task Manager มาแล้วนะครับผม เพื่อนๆหาวิธีการปิดได้เลยครับเช่นนี้โปรแกรม Format Factory ผมยังค้างอยู่นะครับ แค่หาโปรแกรมไม่เจอเพียงเท่านี้ก็สามารถ บังคับปิดแอปพลิเคชันได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมลองปิดให้ดูนะครับ Format นะครับ Format Factory นะครับก็ End Task ไปได้เลยครับมันก็จะปิด ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าบางทีเพื่อนๆอาจจะหาโปรแกรมไม่เจอนะครับว่าชื่อมันมันรันเยอะไปหมดเลยนะครับตัวนี้มันเต็มไปหมดเลยครับเปิดหาอย่างเงี้ยไม่เจอมันวิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับวิธีการนะครับก็คลิกตรง status ตรงนี้นะครับกด Source ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาให้นะครับว่า end process นะครับผม อ่าขออภัยครับขึ้นว่า not responding นะครับผมมันก็จะขึ้นมาให้ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จิ้มได้เลยนะครับแต่อันนี้ผมแค่จำลองให้ดูนะครับว่าเราจะปิดโปรแกรมนี้นะครับผมเลยกด status ตัวนี้มาเลยไม่ขึ้นให้นะครับถ้าเพื่อนๆมีโปรแกรมอะไรค้างเนี่ยกดจิ้มตรงนี้ปุ๊บมันจะขึ้นมาให้ด้านบนเลยครับว่า อ่า not responding นะครับผมก็คือโปรแกรมไม่ทำงานนั่นเองนะครับพอได้โปรแกรมปุ๊บก็จิ้มนะครับแล้วก็คลิกขวา End Task ไปได้เลยนะครับมันก็จะปิดโปรแกรมให้นะครับ นี่ก็คือวิธีแรกนะครับ ส่วนวิธีที่สองนะครับก็ง่ายเช่นกันนะครับก็คือการกด อ่า alternate กับ เอฟ สี่ นะครับโอเคเดี๋ยวผมพับหน้าจอลงมาก่อน สมมุติว่าผมจะ ปิดโปรแกรมสักโปรแกรมหนึ่งมันเปิดอยู่หลายตัวใช่ไหมครับผมจะปิด Format Factory แล้วกันผมก็จิ้ม Format Factory ขึ้นมาใช่ไหมครับ อันนี้เปิดคู่กันเปิด Format Factory นะครับจิ้มเอาไว้นะครับแล้วก็กด Alternate เอฟ สี่ ครับ มันจะหายไปทันทีเลยครับผมอันนี้ผมจะปิด Google Chrome ด้วยนะครับ Alternate เอฟ สี่ เช่นกันครับ ขออภัยครับมันไปค้างหน้านี้อยู่จิ้มตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ Alternate เอฟ สี่ ครับ มันก็จะปิดเลยนะครับผม วิธีการนี้ก็จะเป็นคำสั่งปิดไปยังแอปพลิเคชันโดยตรงนะครับ ซึ่งบางครั้งก็สามารถใช้งานได้นะครับ แม้ว่าแอปพลิเคชันจะยังไม่ตอบสนองอะไรก็ตามนะครับ อย่างเช่นเพื่อนๆจะเปิดอะไรอยู่จะปิดละ เราโปรแกรมมันไม่ได้ค้างอะไรอย่างนี้ครับ แค่อยากปิดก็ง่ายๆนะครับ Alternate เอฟ สี่ แค่นั้นเองนะครับผม มันก็จะหายไปเลยนะครับ หยุด process การทำงานไปโดยอัตโนมัติเลยนะครับ โอเค แล้วก็วิธีสุดท้ายนะครับ ที่จะพูดถึงในวันนี้ก็คือการรีสตาร์ทเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ หาก สอง วิธีแรกเนี่ยยังไม่ได้ผลนะครับ การรีสตาร์ทเครื่องก็ถือว่าเป็นทางออกสุดท้ายนะครับ ที่ช่วยให้ระบบกลับมาทำงานปกติได้นะครับ ก็สตาร์ทนะครับ แล้วก็รีสตาร์ทไปเลยนะครับผม กด power แล้วก็รีสตาร์ทเอานะครับ รอให้พอกดรีสตาร์ทเสร็จปุ๊บก็ให้ประมวลผลการทำงานให้เสร็จนะครับ เวลามันจะวิ่งอะไรอยู่ก็ช่างมันนะครับ ให้มันปิดให้สนิทก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเปิดขึ้นมาใช้งานใหม่นะครับ โอเคครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สามวิธีง่ายๆในการบังคับปิดแอปพลิเคชันที่ไม่ตอบสนองบน Windows นะครับ ที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และช่วยให้เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่จัดการกับปัญหาเหล่านี้ได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับสำหรับส่วนวิธีที่ผมลงไปในต้นคลิปนะครับ การปิดโดย Command Prompt นะครับ แล้วก็ PowerShell นะครับ การบังคับปิดแอปพลิเคชันเหมือนกันนะครับ ไอ้สองขั้นตอนนี้จะค่อนข้างละเอียดนิดนึงครับ ผมอาจจะทำคลิปนำเสนอเสนออาจจะงงๆนิดนึงครับ ผมก็จะแนบวิธีขั้นตอนโดยการพิมพ์ลงไปให้ในเนื้อหา ด้านล่างคลิปนี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆสามารถลงไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ไปลองใช้งานกันดูได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแนวๆนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ หรือมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถพิมพ์ที่ใต้เนื้อหาด้านล่างได้เลยนะครับ ผมยินดีตอบทุกคำถามนะครับ ผมอาจจะช้าไปบ้างในบางกรณียังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้จบแล้วนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังดูอยู่นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ